อยากกินต้องได้กินให้หายอยาก และนี่ก็คือ หนังไก่แซ่บ KFC ที่เริ่มขายวันนี้เป็นวันแรกนะครับ บอกเลยว่าเด็ด พอถึงเวลาเที่ยงปุ๊บ ก็วาร์ปมาที่ KFC ใกล้ออฟฟิศทันที ผมมาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ คนรอเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่รอไม่นาน แป๊บเดียวก็ได้กิน หนังไก่แซ่บ KFC เสิร์ฟมาแบบเต็ม bucket ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท รสชาติจะเป็นยังไง สมกับที่รอชิมไหม ไปรีวิวกัน
หนังไก่กรอบ KFC นี่นี่นี่ตอนที่ผมเห็น อ่าตัวโพสต์ว่าว่ามีขายใน Facebook ของ KFC อ่ะ โอ้ผมนี่แบบว่ารอตอนเที่ยงเลยนะ แล้วก็รีบตรงดิ่งไปเลยครับ KFC ที่สาขาใกล้ออฟฟิศที่สุดก็คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ปรากฏว่า มีคิวก่อนหน้าผมเยอะมากนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขายดีมากจริงๆนะ รอประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ ซึ่งผลประกอบการก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืม ดี แนะนำว่า พอ ซื้อปุ๊บแล้วพนักงานมาเสิร์ฟอ่ะ ให้กินเลย มันจะอร่อยมาก จริงๆนะ สำหรับใครที่อยากจะ enjoy กับหนังไก่กรอบของ KFC นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีขายเป็นบางสาขานะ ไม่ใช่ขายทุกสาขานะครับ มีขายอยู่ไม่กี่สาขานะ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ สาขาได้นะฮะ สามารถไปเช็คว่ามีสาขาไหนบ้างที่ขายได้ที่เพจของ KFC ได้เลยนะครับ หรือจะสั่งเป็น Delivery ก็ได้นะ อืม ขอให้ทุกคน enjoy กับการกินหนังไก่วันนี้ครับ ไปละ บาย อืม อร่อยมากที่ผมก็